พี่น้องจ๋า มาหาเก็บเห็ดอีกจ้า เจออีกแล้วพี่น้อง ดูดูดู มีแต่เห็ดงามๆ จ้า อันนี้แบ่งไปแล้วจ้าพี่น้อง แล้วก็ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นจ้าพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดเผิ้งเลือดเนาะจ้าเนาะ เห็ดผึ้งเลือดจ้า เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง เนาะค่ะ หลายดอกเติบจ้าพี่น้องจ้า อู้ แดดส่องพี่น้อง แดดส่อง หลายดอกเติบนั่นจ้า อันอีกดอกหนึ่งพี่น้องจ้า พุ้นอีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งอีกแนวหนึ่งจ้ะ นั่น กำลังงามจ้ะ ดอกขาวๆ หลังขาวๆ เนาะจ้ะเนาะ มา เรามาเริ่มเก็บกันเลย ทอมมี่ หนูอยากจะเก็บไหมลูก ดอกที่หนึ่งจ้า เดี๋ยวช่วยลูก เดี๋ยวช่วยลูก มองหน้าสิลูก อ้า บวย โชว์สิ โชว์สิ Wait a minute, wait a minute move out, move out. ว้าว เก่งจัง มา give it to mommy. มามี่จะตัดขามันลูก มามี่ตัดขาก่อนลูก You need to cut them leg first. Okay, you can pick them then. Pick it, pick. อึ๊บ เอ้า ขาหักเลยลูก เอานะ มา let mommy pick it, okay? Let mommy pick it, baby. อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เก็บเดี๋ยวเราค่อยตัดขาเนาะจ้ะเนาะ เราค่อยตัดขาจ้ะ มึง เฮ้ย ทางนี้เป็นตาอ้ออยู่พี่น้องจ้า ไปขยับตัวต่อไปสิ ตัวต่อไปอยู่ไหนเอ่ย ดอกไม้ ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ เฮ้ย เบิ่งเนี่ย จะเป็นงามให้พี่น้อง กำลังงามเลยจ้ะ ดอกนี่ <laughs> นะ ป๊าดพี่น้อง เว้ย พี่น้องจ้า เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ แกงแซ่บแซ่บเด้อจ้ะเด้อ อันนี้จับแล้วมือก็สีดำเนาะค่ะ แต่บ่ได้ใส่ถุงมือมื้อนี้ พาลูกมาเที่ยวหันป่าพี่น้องจ้า ก็เลยว่าแวะไปเบิ่งเห็ดดอนนี่ก็น่าพะนะ ก็เลยได้ <laughs> พี่น้องเลย เอ้ย งามให้งามให้เบิ่งมือ อุ้ย ดอกกำลังงามเลยพี่น้องจ้า เอ้ย พุ่นน่ะจ้า อาด เบิ่งเบิ่ง <laughs> พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกน้อยๆ จ้ะ เอามันเลยเนาะ เพราะว่า ว้าย อีกดอกหนึ่งอยู่หั่นจ้ะ ดอกบ่ใหญ่ดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอั่น ตุ๋ยบ่ค่อยมีเวลามานะจ้ะเนาะ มันอยู่ไกลเนี่ยอยู่จ้ะนี่ โอ้ย หัวหลุด <laughs> หัวหลุดจ้ะ อีหล่า อีหล่าหัวหลุด เบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี่ เฮ้ย ไง อึ๊บ <laughs> ไง ตอเออยู่จ้ะพี่น้อง ว้าย พุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ว้าย เดิ่นเห็ดอันนี้ ตัวนี้เดิ่นเห็ดนี่ ตัวนี้มันเกิดแล้ว มันเกิดแล้ว เห็ดตายเบี้ยหลายหลายจ้ะ อยู่นี่ เอ้ย พุ่นพี่น้องจ้ะ เอ้ย มางามแท้เบิ่งดู เอ้ย แกงแซ่บเด้อจ้ะนี่ แกงแซ่บ แกงแซ่บ แกงแซ่บจ้ะ แกงแซ่บ เก็บง่ายๆ นะจ๊ะเนาะ เก็บง่ายๆ เลย เดิ่นกว้างๆ พี่น้องจ้ะ นี่เห็ดเผิ้งที่ตี๋ว่านี่จ้ะ นั่น อันนี้เฒ่าแน่แล้วจ้ะ แต่ยังแข็งๆ อยู่พี่น้องจ้ะ กินได้คือเก่าจ้ะ เขายังแข็งๆ อยู่นะจ๊ะเนาะ โอเค ไปให้เบิ่งต่อไป จะมีอีกบ่พี่น้อง ย่างต่อ ย่างต่อ พี่น้อง เจอเห็ดหยังวะ คล้ายๆ เห็ดเผิ้งเลยพี่น้อง คล้ายๆ เห็ดเผิ้ง เบิ่งดู เฮ้ย เห็ดเผิ้งอีหลีพี่น้อง ป๊าด เกิดกันเป็นจุ่มเลย <laughs> เกิดกันเป็นจุ่มเลยจ้ะ ทอมมี่ don't step ลูก ทอมมี่ครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ลูกชายจอบแต่สิเหยียบเห็ดกันนี่นี่ อุ้ย เห็ดเผิ้งน้อย ยังก็เกิดกันเป็นจุ่มสิพี่น้อง หายเบิ่งเนี่ย <laughs> เต็มฝ่ามือเลยจ้ะ เต็มฝ่ามือเลยพี่น้อง โอ้ย ช่วงนี้ก็จะฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ มีตั้งแต่เห็ดจ้ะ ตุ๋ยก็เลยเก็บเห็ดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่างอื่นเฮาค่อยว่ากันทีหลังจ้ะ พี่น้อง พี่น้องจ้า เห็ดเผิ้งเลือด สอง สาม สี่ดอกพี่น้อง เบิ่งเฮามาเก็บกันพี่น้องจ้า บักหล้าเก็บบ่ได้ดอก เพราะว่ามันนั่น มันรากมันลึกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมันสิเห็ดหักอีก มันเก็บบ่เป็นจ้ะ เบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ย สวยงามแต่พี่น้องจ้า เอ้ย มึงเนี่ย มึงเนี่ย อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง มึง มันดำๆสินะจ้ะเนาะ อีกสายพันธุ์หนึ่งมั้งจ้ะนี่ นะ เก็บปุ๊บดำปั๊บเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตุ๋ยค่อยสิตัดขามันพี่น้องจ้า เนาะ ไป อุ้ย งาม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 พี่น้อง พี่น้องจ้า มา เอามาตัดขาเห็ดกัน เฮาค่อยไปพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บดอกมันออกก่อนเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ เฮ้ย เบิ่งดอกมันนะพี่น้อง นี่แหละเก็บคาเดียวจ้ะ เก็บคาเดียวนี่แหละเฮาได้เนาะพี่น้องจ้ะ มาไปหน่อยก็น้อยอยู่เทิงรถ ไห้ยามใดเนาะบัดที่นี่ อัน <laughs> ตัด ตัดพี่น้องตัด อันนี้ก็เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นะ เห็ดเผิ้งเหลืองจ้ะ เบิ่งตัดขามันกัน อันนี้ดอกมันไปแล้วพี่น้องจ้ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเที่ยวพักกันนะจ๊ะเนาะ ไปเที่ยวมีเห็ดทางนั้นจ้ะ ไปย่างเล่นป่ากันค่ะ เนี่ย อันนี้ขาหลุดแล้วพี่น้อง ไง เฮ้ย เบิ่งดอกนี่พี่น้องจ้ะ เฮ้ย อันนี้หลายหลายจ้ะ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เอาจ้ะ ยังคือใหญ่เร็วแท้ ยังดอกนี่ <laughs> ลูกน้อยมานำจ้ะ บ่มาแต่บักใหญ่ บักใหญ่ไปทำงานนำพ่อ หาตังค์ซื้อคอมพิวเตอร์พะนะ <laughs> อ่ะ ติดบีออกจากกันแล้วพี่น้อง เว้ยแต่ตัดมันก็แหลปุ๊บเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแกงเคี้ยวกรุบๆเลยพี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะ ได้ยินเสียงอันปัดขาบ่พุ่นน่ะ อุ้ย ดังกดๆอยู่ ค่ะเบบี้ หั่น เฮ้ย อีกดอกหนึ่งจ้ะ ครับ โอ้ I see, my dear. What you doing? <laughs> It's dancing. Oh, stick dancing <laughs> ไม้เต้นนะ <laughs> อันนี้ขามันจ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ โอ้ย สมางามแท้อีแม่ข่อย ให้ไปพ้อเห็ดเผิ้งหวานเนาะพี่น้องเนาะ ไปป่าเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเผิ้งหลาย หวานบ่หลายจ้ะพี่น้อง เทิงอันที่ไปยามใดเขาเก็บไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กับคันเฮาไปทันเฮาก็สิพอได้เก็บอยู่จ้ะ เพราะว่าเห็นตั้งแต่ขามันยามใดก็ได้เนาะค่ะ เขาก็จอบคือกันจ้ะ น่าจะเป็นประเทศโปแลนด์เนาะค่ะเนาะ โปแลนด์สิเป็นประเทศที่เก็บเห็ดที่สุดนะจ้ะ กับประเทศไทยเฮานี่แหละจ้ะ เนาะ ส่วนมากสิเป็นโปแลนด์ค่ะ จั่งอันเวลาเฮาไปร้านโปแลนด์จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เขาสิมีเห็ดเผิ้งแห้งขายเนาะจ้ะ แต่กี้ตี๋ซื้อมากินประจำจ้า เพราะว่าอันเห็ดเผิ้งเฮามันบ่มีจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ มันทันได้เกิดจั่งซี้ ตี๋ก็ไปซื้อเห็ดเผิ้งแห้งเขามากิน แซ่บคือเก่าจ้า แช่อย่างต่ำ 30 นาทีจ้ะ อย่างต่ำ 30 นาทีแล้วเฮาค่อยไปแกงเนาะค่ะเนาะ มันก็สินิ่ม ตี๋ก็ว่าตี๋สิเฮ็ดเห็ดเผิ้งแห้งอยู่ แต่ว่าคันเฮ็ดเห็ดเผิ้ง เฮ็ดให้มันแห้งมันบ่แซ่บคือกันกับสดๆ เนาะจ้ะเนาะ เอาสดๆ จั่งซี้แล้วเฮาไปเข้าช่องฟรีซไว้จ้ะ แซ่บกว่ากันหลายเนาะพี่น้อง เข้าช่องฟรีซแล้วมันก็คือกันกับเฮากินแกงเห็ดสดนี่แหละจ้ะ พี่น้องหลายคนก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะ <laughs> จ้ะ <laughs> เอ้ย งามหลาย เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เบิ่งดอกนี่ อ่อนซ้อนให้ อ่อนซ้อนให้ มันบอกหน่อย มันบอกแต้ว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 ของมันอยู่ ชาร์จขากล้องแป๊บเดียวนึงเด้นี่จ้ะ แบตได้สิเบิดอีก มันต้องชาร์จข้ามคืน เมื่อคืนตี๋ลืมชาร์จไหมพี่น้อง เนาะค่ะ ลืมชาร์จ เบิ่งดอกนี่ <laughs> น้อยๆ อยู่พี่น้องจ้ะ ไป เฮาไปพักกันจ้า ไปเบิ่งอันป่าในพักในหั้นเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นป่า เป็นป่าจ้ะ ไป เฮาไปเบิ่งกันค่ะ